เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาโชว์เครื่องเผาอัตโนมัติทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูเครื่องรูปร่างเครื่องเผาอัตโนมัติก่อนนะ โอเค นี่คือเครื่องรูปร่างของเครื่องเผาอัตโนมัติของเรานะ ก็ดูแบบเป็นแบบนี้ คือตรงนี้เราก็จะทำกระแสไฟสลับนะครับ นี่ เพื่อให้มันเป็นไฟอย่างนี้นี่เอง ตรงนี้เราก็จะเป็นเครื่องยิงนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้ อันนี้ hopper แล้วก็วางกล่องไว้ข้างบนครับนะ แล้วเราจะวาง hopper อีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้ แล้วก็เตาเผาตรงนี้ วิธีการหลักการทำงานของไอ้เจ้าเครื่องเนี่ย คือผมจะแสดงให้ดูนะคุณผู้ชม คือสมมติมันยังไม่มีอะไรที่จะเผาใช่ไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างผมทดลองไป เหมือนนั้นเราจะเป็นเอาอันนี้นะ ซึ่งถ้าในเกมมันมีเสียงฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะบ้านผมฝนมันตกโอเค อย่างนี้นะครับ เราสมมติเราจะเอาเตาเผานี้ใช่ไหม เราก็จะใส่อย่างนี้คุณผู้ชม เราจะใส่เชื้อเพลิงตรงนี้นะ สมมติเราจะเอาเชื้อเพลิงใช่ไหมมันจะดูดไปครับหลังจากนั้นนี่ก็จะพ่นเชื้อเพลิงลงไปในข้างล่างนี้ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ของที่เราอยากเผาเลยครับ สมมติเราอยากเผาเพชรใช่ไหมเห็นไหมเชื้อเพลิงมันจะถูกเติมเข้ามาข้างในเนี่ยครับ เห็นไหมเชื้อเพลิงมันจะเติมไปเรื่อยๆนะทีนี้มันก็จะเป็นเครื่องเผาเนี่ยครับ คือหลักการทำงานคือไฟอันเนี้ยส่งกระแสไฟมาให้ไอ้ตัวเนี้ย ตรงนี้คือที่มันดูดมาจากกล่องนะครับ มาลงอันนี้ อันนี้ก็จะเอาลง hopper เพื่อที่จะไปใส่ในเตาเผาเป็นเชื้อเพลิงนั่นเอง นี่คือหลักงานทำงานของเจ้าเครื่องนี้ครับ ถ้าเราเล่นแบบ survival เราก็จะติดบันไดไว้ตรงนี้ด้วยนะเพื่อการปีนขึ้นมาอย่างสะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหม ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ สมมติเราจะลงไปขุดแร่ในเหมืองเนี่ย เราลงไปขุดแร่ใช่ไหมโอ้ย เกือบจะถึง bedrock อ่ะสมมติเราจะขุดแร่ในเหมืองนี้ใช่ไหม ขุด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  ขุดไปอะไรเงี้ยครับ เรามาขุดแร่ในเหมืองนี้นะ นี่ ขุดแร่ในเหมืองนี้นะ แล้วถ้าเกิดเรามีแร่สมมติเราขุด แร่เหล็กมาได้อ่ะ สี่อัน แล้วเราก็ จะขึ้นไปข้างบนครับ เราจะเอาไปเผากันนะ วิธีการเอาไปเผาก็ ผมว้าไปเลยฟึบ ไวกว่า อ่ะ เราจะเอาไปเผาใช่ไหมเราจะแย่งไอ้เพชรนี่ ซึ่งผมจะเอานี้ก่อนใช่ไหมเชื้อเพลิงมันจะเติมมาเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะเอาไปเผาครับ ทีนี้ เราก็ไม่ต้องเราจะเติมเชื้อเพลิงตรงนี้แทนนะครับ เหมือนเป็นการอัตโนมัติอะ คือเราอยากจะเผาอะไรคือตรงนี้เลย แล้วเราเติมเชื้อเพลิงไว้ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราเติมเชื้อเพลิงไว้ตรงนี้ก่อนตอนที่เรายังไม่ได้เผาอะไรเนี่ยเราไปขุดแร่ทีหลัง เราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาเนี่ยแบบเติมเชื้อเพลิงอะไรเงี้ย มันจะพ่นมาให้เลยฮะ เข้าใจไหมฮะ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวหลักการทำงานข้างนี้ คือเราใส่อันนี้เข้าไปใช่ไหม อันนี้มันก็จะ พ่นออกมาครับ อันนี้มันก็จะเอามันเป็นท่อนะลำเลียงมา แล้ววันนี้มันก็จะพ่นออกมาลง hopper พอ hopper ปุ๊บมันจะส่งไปที่เตาเผา มันส่งไปที่เตาเผาปุ๊บเห็นไหมมาเลย11 12 13เนี่ยอะไรเงี้ย14อ่ะ ทีนี้เราก็แค่มาใส่เนี่ย มาใส่สิ่งที่เราจะเผาอย่างเช่นเราจะกินไก่ครับเราจะกินไก่ฮะ นี่เราก็จะเผามันอย่างนี้ แบบเราไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงไอ้เจ้าถ่านเนี่ยเลย แล้วเราก็กินงำงำงำเลย โอ๊ยพอทุบ obsidian วางที่เดิมก่อน โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเอาใหม่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะ ถ้าชอบมากก็กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปเลย เอาออกเอาปิด